สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สองตายายเก็บของเก่า เข็นรถตากแดดร้อนเหงื่อท่วมตัว ข้าวสักเม็ดยังไม่ตกถึงท้อง บนโลกออนไลน์นั้นนะครับ ได้มีเพจ Facebook ที่มีชื่อว่า มิตรภาพสัญจรไทยแลนด์ ได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวการหยิบยื่นน้ำใจให้กับสองตายายคู่หนึ่ง ซึ่งทำอาชีพเก็บของเก่าขายประทังชีวิต ซึ่งถือเป็นภาพที่น่าสงสารเป็นอย่างมากนะครับ กับคนแก่ที่มีอายุมากแล้ว แต่ก็ยังต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้องอยู่ โดยทางเพจนั้นนะครับ ได้เล่าว่า ขอชื่นชมสายบรรทุก แฮชแท็ก คนไทยไม่ทิ้งกัน ขอให้เจริญเจริญ คนดีคนดี ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันวัดดวงกล่าวว่า ผมนั่งกินข้าวอยู่ เห็นตากับยาย เข็นรถหาเก็บของเก่าผ่านมา น่าเห็นใจมากครับ คนอายุขนาดนี้ยังต้องทำขนาดนี้ ผมเลยเดินเข้าไปถามว่า ตากับยายกินข้าวกันหรือยังครับ ดูเหมือนจะหิวนะ ตาบอกผมว่ายังไม่ได้กิน ไม่มีเงินซื้อหรอก ผมเลยเดินไปซื้อไก่ย่างกับข้าวเหนียว และน้ำดื่มมาให้ และให้เงินติดตัวไปอีกสองร้อยบาท ตาบอกว่าให้ยายยกมือไหว้ผม ผมบอกว่าไม่ต้องไหว้ครับ ผมให้ด้วยใจนะครับ พี่ๆท่านใดที่ผ่านมาทางจังหวัดหนองบัวลำพู เห็นแกทั้งสอง ฝากดูแลแกด้วยนะครับ ผมสงสารแกครับ แฮชแท็ก มพสจทีเอช ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก อันวัดดวง ทีมงานวัดดวงเราไม่ทิ้งกัน สองตายาย นั่งอยู่ข้างถังขยะ ลูกหลานไม่ยอมดูแล ปล่อยให้อยู่บ้านโทรมๆ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ หลังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าวรรณภาสอนม่วง ได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวของสองตายาย ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพียงสองคน โดยไม่มีลูกหลานมาคอยเลี้ยงดูแม้แต่น้อย โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านนี้นะครับ ได้เล่าว่า ลูกชายเห็นสองคนตายายแล้วบอกว่าน่าสงสารจังครับแม่ เอาเงินให้ได้หรือเปล่า เห็นตากับยายมาเก็บของเก่าที่ถังขยะทุกวันตรงเซเว่นท่าช้าง คุณยายบอกว่าไม่มีใครเลี้ยง ต้องหาเก็บของเก่าไปขายมาซื้อกับข้าวกิน ฝนตกเราก็เคยเห็นมาตลอดทุกวัน เราก็ไม่ได้ถามอะไรมาก ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ แล้วเจอตากับยาย ก็เอาตังค์ให้ตากับยายหน่อยนะคะ มีน้อยก็ให้น้อย โดยหลังจากเรื่องราวของคุณตาคุณยายทั้งสองท่านนี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเดินทางไปจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อช่วยเหลือทั้งสองหลังจากนั้นผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านนี้นะครับยังได้เดินทางไปหาทั้งสองอีกครั้งพร้อมกับเล่าว่า วันนี้แวะไปหาตากับยายมาค่ะ ถามแกว่าเมื่อวานมีคนมาช่วยเยอะเลยใช่ไหมยายบอกว่ามีคนที่แจกยิ้มเขาให้ยิ้มแล้วก็ให้ตังค์ยายบอกว่ายายเคยยิ้มก็เลยยิ้มได้เขาก็ให้ตังค์ยายเยอะเลย คนชื่อแดงก็มามีอีกหลายคนที่มาหาตากับยายดูมีความสุข ยิ้มตลอดเลยเรารู้สึกดีมากที่ได้ช่วยตากับยาย ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก วรรณภาสอนม่วง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ